สวัสดีครับเพื่อนๆชาวบอร์ดเกมเมอร์ทุกท่านพบกับผม Burning Board Game Channel ใครไม่เผาเราเผา วันนี้เราจะมาทำการ Unbox เกม Village นะครับในเวอร์ชัน Big Box ซึ่งเกมนี้เนี่ยผมก็ทำการ ship โดยเรือจากอเมริกามานานมากแล้วนะครับ ก็คือเอามาวางกองไว้เนี่ยแล้วก็ไม่มีที่เก็บนะครับ เนื่องจากว่าถ้าเกิดเราจะสังเกตดีๆเนาะตัว Village เวอร์ชัน Big Box เนี่ยเขาจะ re-art ใหม่ แล้วก็เอาตัวภาคเสริมทุกอย่างเนี่ยลงเข้าไปในกล่องเดียวกันเลยนะครับ แล้วก็ได้ค่าย Eagle Spiel นะครับ เป็นค่ายที่เอามาทำการ reprint ใหม่นั่นเอง ใครที่เคยเล่นเกม Village มาก่อนหน้านี้นะครับ ก็น่าจะเข้าใจดีนะครับ ว่าเกมนี้ก็มีความสนุกพอควรเลยนะครับ ก็เป็นอีกหนึ่งเกมคลาสสิกยูโรนะครับที่หลายๆคนเนี่ยน่าจะชื่นชอบกันพอสมควรเลย เดี๋ยวเรามาดูข้างในกันดีกว่านะครับว่าเป็นยังไงกันบ้างนะครับ ในส่วนของวิธีการเล่นเนี่ยคิดว่าการ unbox เนี่ยไม่น่าจะนานนะครับ เดี๋ยวยังไง part ต่อไปเนี่ยแล้วเราก็จะมาดูในส่วนของวิธีการเล่นของ Village กันนะครับ ว่ามันเล่นกันยังไง แต่ว่าในช่วงนี้เนี่ยเรามายลโฉมด้านในกันก่อนนะครับ ว่ากล่อง Big Box ที่ได้มาเนี่ยมันมีอะไร บ้างนะครับ ต้องบอกไว้ก่อนเลยนะครับ ว่าผมเนี่ยได้เล่นแค่เฉพาะตัวหลักของ art เก่าเท่านั้นนะครับ ตัวเสริมอะไรที่เป็น Port กับ Inn เนี่ยผมยังไม่เคยได้ลองเล่นเลยนะครับ ก็เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวตอนที่ผมรีวิวเนี่ยก็คิดว่าน่าจะมีโอกาสได้พูดทั้งภาคหลักแล้วก็ภาคเสริมแล้วกันนะครับ ยังไงก็ขอช่วยกันกดแชร์กด Subscribe ให้กับช่องผมด้วยแล้วกันนะครับ เพื่อที่จะได้มีกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนั่นเองนะครับโอเคเดี๋ยวเรามาดูด้านในกันเลยดีกว่านะครับ กล่องเนี่ยค่อนข้างใหญ่มากเลยนะครับ แล้วก็มีความหนาพอตัวเลยนะครับ กล่องของผมที่ได้มาเนี่ยเนื่องจากว่ามัน ship มาจากเรือเนาะมันก็จะมีลงมีรอยนิดนึงนะครับ ไม่เป็นไร เราไม่สนใจนะครับ เราเอามาเล่นอย่างเดียว แกะเลยนะครับ ตัวกล่อง Village ตัวนี้นะครับ มี เหมือนกับทางช่องต่างประเทศเนี่ยก็มีแบบ complain ค่อนข้างเยอะมากมายเลยนะครับ เนื่องจากว่ามันใส่หลายเสริมหลายอุปกรณ์เลยหลาย component เนี่ยอยู่ในกล่องเดียวกันเนี่ยแล้วเขาไม่มีไกด์มาให้นะครับ ก็เลยไม่รู้ว่ามันจะต้องเก็บยังไงแล้วก็ใช้เวลานานมากครับยังไงเดี๋ยวผมจะไปลองดูในส่วนของตัว BoardGameGeek อีกทีนึงแล้วกัน ผมคิดว่าเขาน่าจะมีบอกนะครับว่าในแต่ละ อย่างเนี่ยมันเก็บแบบไหนกันบ้างนะครับ เริ่มมาอย่างแรกเลยนะครับ ก็จะเป็นการโปรโมทเกมของค่ายเขานะครับ จริงๆ Eagle Spiel กับ Plan B เนี่ยน่าจะเป็นพันธมิตรกันหรือเปล่านะครับ เพราะว่าเขาก็เวลาทำเกมเนี่ยเขาก็ทำเกมมาแบบมีโลโก้เหมือนกันหมดเลยนะครับ ก็อันนี้ก็จะเป็นเหมือนกับ product ของทางค่ายเขานั่นเองก็ไม่สนใจนะครับ เรามาดูในด้านในต่อเลย สิ่งที่เราจะพบอันถัดมาก็คือจะเป็นในส่วนของ expansion นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นตัวบอกนะครับว่ามีภาคเสริมอะไรบ้างนะครับ ก็มี Port มี Inn นะครับ มีกี่ expansion เนี่ย แล้วก็มี marriage ด้วยนะครับ เป็นการแต่งงานนั่นเองนะครับวันนี้ผมไม่รู้นะว่าก่อนหน้านี้เนี่ยมันมีภาคนี้หรือเปล่า แต่ในตัวของ Big Box เนี่ยให้มาทั้งหมด 3 expansion เลยนะครับ ต่อมาก็จะเป็น Life Goal อันนี้เป็นสำหรับเล่นคนเดียวหรือเปล่านะครับ อันนี้เขาบอกว่าเป็น this small expansion นะครับ ก็ อ๋อ ก็จะเป็นเหมือนกับ mini expansion เพิ่มขึ้นมานั่นเองนะครับ แล้วก็จะมี Village Card ผมว่าเขาให้อะไรมาค่อนข้างเยอะพอสมควรเลยนะสำหรับตัวกล่อง Big Box เนี่ย ใครที่ซื้อในตัวเวอร์ชั่นก่อนหน้านี้ไปเนาะที่แบบราคามันพุ่งมากนะครับ ว่ามันจะเอา print เนาะโอ้โหอาจจะต้องเสียดายกันนะเพราะเกมมันเอามา reprint ใหม่นะครับแล้วก็เพิ่มอะไรมาเยอะแยะมากมายเลยนะครับ ต่อมาก็จะเป็นตัวของ rulebook นะครับ ก็แน่นอนครับเปลี่ยน art เปลี่ยนอะไรใหม่ก็ต้องมาทำความเข้าใจใหม่นะครับ ซึ่งเกมนี้เนี่ย mechanic หลักๆของเขาเนี่ยเป็นเหมือนกับผมไม่แน่ใจมันเหมือนเป็นตัว time track ครับ ก็คือเวลาเราเล่นกันไปเรื่อย เราจะเล่นเป็นเหมือนช่วงอายุของตระกูลตระกูลหนึ่งนะครับ แล้วก็มันจะผ่านเวลาไปเรื่อยก็เป็นอีกรุ่นหนึ่งมารุ่นมาอีกรุ่นก่อนหน้านี้เนี่ยก็จะตายไปฝังศพอะไรกัน <laughs> ก็ถือว่าเป็นธีมที่ค่อนข้างตลกดีนะครับ แล้วก็น่าสนใจมากๆนะครับ ต่อมาเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของ punch board กันนะครับ ก็โอเคนะครับ ก็คุณภาพใช้ได้นะครับ ไม่ได้แบบแย่มากขนาดนั้นนะครับ ก็มีค่อนข้างน่าจะเยอะแหละ ผมว่าเนี่ยมันเยอะมากนะครับ มีอันหนึ่งสองสามแต่เขาก็แยก tile มาค่อนข้างดีนะ ผมเข้าใจว่าแต่ละ tile เนี่ยก็จะเป็นในส่วนของตัว expansion หรือเปล่านะครับ นี่ก็มั่วไปเรื่อยนะผมเนี่ย <laughs> มีอยู่ 4 อันนะครับ แล้วมีอะไรอีกนะครับ มีเป็น main board นะครับ นี่เดี๋ยวผมกาง main board ให้ดูนะฮะ เป็นเขาเปลี่ยน art ใหม่เนาะ แล้วก็สิ่งที่ผมชอบเกมนี้เนาะ ตัว main board เนี่ยมันไม่ได้ใหญ่เวอร์นะครับ แต่พอมันเอาบอร์ดเสริมมาใส่ด้วยเนี่ยก็เลยล้นล้นไปหน่อยนะครับ นี่นี่นี่อุ้ยมี 2 ด้านเหรอ ปึ๊บ มี 2 ด้านนะครับอันนี้ด้านหนึ่งจะเป็นแบบนี้นะครับ สีสันเนี่ยค่อนข้าง ผมก็ค่อนข้างชอบ art style แบบนี้นะ มันสดใสดีนะครับ บางคนก็อาจจะไม่ชอบเนาะ อาจจะบางคนเนี่ยบอกว่าอาจจะชอบ art เก่ามากกว่านะครับ นี่ฝั่งนี้ก็จะมีเป็น port นั่นเอง นี่ผมว่าอันนี้ก็จะมีด้านที่เป็น expansion นั่นแหละ ซึ่งปกติในส่วนของตัว Village ภาคตัวกล่องก่อนหน้านี้เนี่ยเขาจะมีบอร์ดเหมือนกับมาทับตรงนี้นะครับ ให้ว่าเป็นในส่วนของ port นะครับ ถ้าพูดผิดยังไงเนี่ยผมขออภัยด้วยนะครับ โอเคก็จะประมาณนี้นะครับ ในตัวของ main board ต่อมาก็จะเป็นตัวที่เป็นอันนี้น่าจะเป็น player board นี่เนี่ยอันนี้เป็น player board นะครับ player board เขาก็เปลี่ยนใหม่นะครับนี่เป็นตัวเดิน time track เนี่ยอยู่ตรงเนี้ยเวลาวนครบรอบนึงก็จะจบอีกรุ่นหนึ่งนะครับ เกมนี้เล่นได้ 5 คนเลยนะครับ จริงๆผมก็เพิ่งรู้เนี่ยมันเล่นได้ 5 คนคิดว่าเล่นได้ 4 คนมาตลอดเลย <laughs> แล้วมาก็จะมีนี่ไม่รู้คืออะไรนะครับ น่าจะเป็นเสริมหรือเปล่า แล้วก็จะมีการ์ดนี่มี port เป็นเรือนะครับ แล้วเขายังไงเนี่ยทำไมมีรอยแบบนี้ เขาไม่ได้ต้องหักทิ้งใช่ไหมข้างหลังไม่มีรอยนะ เออวะเออวะหรือว่าเขาทำอะไรวะ ไม่กล้าหักเลยกลัวพัง ถ้าเป็น punch board เขาน่าจะอยู่ใน punch board ดีๆนะ อันนี้ไม่เข้าใจนะครับเนี่ยมันมีรอย เหมือนให้หักออกนะครับ แต่ว่ามันด้านหลังมันไม่มีรอยอ่ะ เออ ก็เลย ไม่กล้าทำอะไรกับมัน แล้วก็นี่มีโทเค็นต่างๆนะครับ มีถุงเป็นถุงคิ้ว โอ้ ถุงเยอะแยะมากมาย ข้างล่างคืออะไรอีก เป็นเหมือน อ๋อ โอ้โห ก็ต้องไปวัดกันอีกทีหนึ่งนะครับ ว่าในอนาคตคุณภาพกาวเนี่ยมันจะดีแค่ไหน อันนี้เป็นเหมือนกับหนังสือนะครับ เวลามีคนแบบไปเสียชีวิตมานอนเป็นศพอยู่เนี่ย อันนี้ไม่แน่ใจนะใช่หรือเปล่า <laughs> หรืออะไรแต่ผมจำไม่ได้แล้วเนี่ยมาได้ตัวหมึกตัวเนี้ยนะครับ ก็จะมาวางไว้ตรงนี้ก็จะเป็นหนังสือให้นะครับ เป็นวีรกรรมของบรรพบุรุษของเรานั่นเองนะครับ นี่แล้วก็จะมีตัว worker ของแต่ละคนนะครับ นี่ มีหมายเลขบอกนะครับ ก็คือจะเป็นตัวบอกรุ่นนั่นเองนะครับ ต่อมาก็จะมีการ์ดนะครับ การ์ดก็จะเนี่ยโหแบบ งอเลยนะครับ รัดมันดีมาก รัดจนงอเลย มีอะไรเนี่ย ลูกเต๋า คิ้วตัวละคร แล้วก็มี การ์ดนะครับ ประมาณนี้รู้สึกว่า ปกติอะค่ายเนี่ยเขาจะทำช่องเก็บอุปกรณ์เนี่ยใส่ sleeve ไม่ค่อยได้นะครับ ถ้าเกิดใครเคยซื้อเกม Great Western Trail เนี่ยก็คือเนี่ยค่ายเดียวกันเลย นะครับ อันนี้ก็ดูเหมือนจะใส่ได้นะ แล้วก็จะมีช่องอะไรรู้ต่างๆมากมายเลย guideline ของเขาเนี่ยรู้สึกน่าจะเป็นตัวเนี่ยครับ มันจะมีสัญลักษณ์รูปเบียร์รูปดอกจันรูปพอร์ตอยู่นะครับ ก็น่าจะพอดูได้นะครับ ว่ามันเก็บยังไงนะครับ แต่ฝรั่งเขาก็ บ่นเหมือนกันนะครับ <laughs> โอเค ประมาณนี้เนาะอันนี้ใช้ที่เก็บการ์ดเนี่ยที่ใช่จริงด้วยทำไมที่เก็บการ์ดมันเป็นโค้งๆแบบนี้วะเนี่ยงงจังเลย โอเคนะครับ ก็ประมาณนี้ในส่วนของตัวการ unbox เกม Village นะครับ ก็เป็นอีกหนึ่งเกมที่ทำออกมาได้สีสันค่อนข้างที่จะน่าดึงดูดพอสมควรเลยสำหรับใครที่ หาซื้อเกมนี้อยู่ อันนี้ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าจะมีการสั่งเข้ามาหรือเปล่านะครับสำหรับร้านค้าต่างๆนะครับ ก็ต้องมาติดตามรอรู้อีกทีหนึ่งนะครับสำหรับค่ายนี้ แต่ว่าอย่าง Great Western Trail เนี่ยมันส่งเข้ามาได้เนี่ยผมว่าตัวนี้เนี่ยก็น่าจะเอาเข้ามาได้นะครับ แต่อาจจะเนื่องจากว่าเกมนี้เนี่ยอาจจะไม่ได้แบบผลิตมาเยอะหรือเปล่านะครับ แต่ว่าในต่างประเทศเนี่ยเขาก็มีขายปกติแล้วนะครับ โอเค ก็เดี๋ยวในส่วนถัดไปเดี๋ยวเราค่อยมาดูในการเล่นเกม Village ละกันนะครับ ในส่วนของ part นี้ก็เดี๋ยวผมขออนุญาตเก็บไปให้เรียบร้อยก่อนแล้วเดี๋ยวเราตัดภาพไปในส่วนของการ setup แล้วก็การเล่น Village เลยแล้วกันนะครับ